สวัสดีครับผมพบกับช่องนายเอกคือเก่านะครับ วันนี้ก็พามากู้บ่วงครับพี่น้อง นี่ ฟ้าไม้อยู่ข้างหลังนี่ครับ เป็น ไม้ หน้าล่างนะครับ แล้วก็ปลาฟังเขาเขียวนะครับก็พอมีแต้มนะครับวันนี้ก็เป็นไม้เลาะนะครับสี่ไม้ กะเข้าก็เลาะไปนะครับ สี่ไม้ ผลประกอบการเนี่ยมันเศร้าเมื่อคืนก็ได้ไป30กว่า31ตัวครับ บ่ค่อยหมานครับพี่น้องเช้านี่ก็มีมือหมานเนี่ยบ่หมานเนี่ยล่ะครับ ก็ย่อมเข้าใจแล้ว <laughs> นี่ไปมือละ100 200ตัวมือละหมานทุกมือมันก็บ่ได้นั่นนะครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งแต้มกันครับ เป็นทายเป็นช็อตๆไปนะพี่น้องนี่สภาพไม้นะครับ ทุ่งนากว้างแสนสวยนะครับกะทีมพีแทนไว้อีกหมายหนึ่งนะครับ ฝ่าวมานะครับเพราะว่าเป็ดนะครับนี่เป็ดพี่น้อง เป็ดลงหมายครับ แย่อยู่ โอเคครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งบ่วงผมนะพี่น้อง เมื่อวานเป็ดอยู่ช่วงนี้นะฮะ <laughs> เพิ่นเฮ็ดอีหยังเพิ่นเฮ็ดจังสั่น นะครับ โอ้ตายพี่น้องตายแบบนี้ นะฮะ ตายแบบนี้ ริมนี่นะครับริมนี่คือบ่วงผมฮะ ริมไป โอ้ตาย เฮ็ด มันสิได้หนูจังได้แบบนี้ โอเคครับพี่น้อง มึง ก็แทนที่ก็ค่อยปล่อยก็ได้ โอเคครับ พี่น้อง โอ้เบิดคำสิเว้า ก็เห็นกันอยู่ก็ยังบอก <laughs> ผมละเครียดนี่ เบิดคำสิเว้าครับพี่น้อง เบิดคำสิเว้าแห้ง แห้งอีหลี โอเคครับ พี่น้องครับ ข้างหน้านี่ก็มีแต้มแล้วนะครับ นี่ว่าหันผมเห็นดินอยู่ นี่พี่น้อง แต้มแล้ว มันมีเป็ดอ่ะ มันมีเป็ดมาถึกบ่วงอ่ะ <laughs> โอเคครับพี่น้องสวยๆเลยครับแจ๋วครับ ผมรู้สึกว่าเพิ่นสิถึกหมายองเลยนี่ เป็ดครับ ผมรู้สึกว่าเพิ่นสิถึกหมายอง นี่ ห้อยตีนหมาพี่น้อง ห้อยตีนหมาเต็ม เพิ่นมุดขี้ตม แต่ว่าเพิ่นมุดขี้ตม โอเคครับสวยๆครับพี่น้อง ได้อีกหนึ่งแต้มครับเดี๋ยวอีกหมายหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่ ไอ้ หลังแรกแหกหมานนี่หลังแรกแหกหมานครับพี่น้อง แจ๋วเลย สวยครับโอเคครับพี่น้อง โอ้ย น้องเอ้ย ไปใหญ่ตัวใหญ่ๆบ่มีตี บางเนี่ย ตัวน้อยๆนึงพี่น้องหน้าบวมละ ปล่อยเด้อครับเดี๋ยวจะปล่อย บ่เอาดอกตัวน้อยโพด โอเคครับพี่น้อง เห็นครับพี่แท่น ติดยับเลย ติดยับเลยอ่ะ นู่นอ่ะละท้ายๆอ่ะเต็มเลย พี่แท่นครับ ติดรุ่นนี้นะเนาะพี่น้องเนาะ ห้องข้าวก็ได้ หวนแล้ว หวนแล้วคนดินนะ พี่น้องเบิ่งนะ ครับพี่น้อง เห็นปะ น้องเห็นปะ นี่ว้ายมาโฟกัสอีหยังขั้น แจ๋วพี่น้องโอเคครับ สวยๆพี่น้อง พันหญ้าลบอุ้มพันหญ้าสวยงามเลยครับสองแต้มซ้อนครับพี่น้อง นี่ ตัวงามอยู่ครับ โอ้ตัวงามอยู่พี่น้อง ครับตัวนึง บ่ค่อยงามปานใด หนูก็โตบ่ค่อยใหญ่ครับ โอเคครับพี่น้อง แจ๋วสวยๆเลยครับสภาพบรรยากาศพี่เทียนลาแล้วหรอมั้งเก็บแล้วหรอมั้งโอเคครับ
ตรงไหนป่ากล้วยแกอยู่ตรงไหนแกว่ามันเป็นนาล้าง สวนกล้วย
โอ้ยพุ่น เป็นหน้าล่าง
แล้วที่เขาขุดเมื่อกี้นะ
อันนั้นละข้างๆนั่นละ หน้า อบต.
หนูเต็มเลย
หนูเต็มยังได้ หนูเต็มตลอดเจ้าของหน้า หนูเต็มบ่นี่นี่หนูเต็มบ่นี่เอาพี่น้องสรุปแต้มครับพี่น้องพี่แท่นได้เท่าไหร่ก็20แต้ม
ตัวครับ
โอ้200กว่าหลังบ่200เท่าไหร่
200 กว่าอยู่
200กว่าหลัง ได้20ตัวเบิ่ง400หลังก็ได้20ตัวพี่น้อง โอ้ย400หลังก็ได้20ตัว แต่400หลัง2ไม้ครับถือปลดเบิดเลย อัน บัด คนมาดักก่อนนะครับอันเพิ่นบอกผมว่า พี่ถ้าเจอหนูติดบ่วงเอาเลยนะ พี่เอาของผมเลยนะ พี่ปลดเอาเลย สลับกันครับ พี่เอาของผมเลยนะ
เอาของพี่เลยนะ
ครับผมสภาพไม้มันนี่ก็เป็นแบบถือเป็ดกวนพี่น้องไม้ที่มองไว้เบิ่งไว้มันที่หนูได้หลาย ก็บ่ได้ลงครับก็ ถือ กอกวนแน่ จากเป็ดก็ว่าเขาบ่ได้ดอกเขาก็เลี้ยงเป็ดแต่ก็เครียดอยู่ ก็ลงมื้อไหนก็ได้ดอกเป็ดน่ะ เป็ดก็อยู่ฝั่งนึง ไปปล่อยไว้ ไปหาอีกโอ้ตาย พ่อว่ากำลังสิไปดักเป็ดพัดลงโอ้เซ็งแฮงพี่น้องเอ้ย ก็บ่หยังนะครับก็ ต่างคนต่างหากินหาอยู่หากินก็เครียดอยู่ถามว่าเครียดบ่ก็เครียดอยู่ หมดแล้วครับหมานลุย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 ไปแล้วพี่น้อง สบายตัวแล้ว โอเคครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับ แชร์ให้ก็ดี เป็นกำลังใจช่องเล็กๆ ของน้าเอ๊ะนะครับ คุณพี่เทียน เมื่อคืนได้กี่ตัวนะ 18 เช้าได้อีก 38 โอ้โห บ่วง 200 ได้ 38 ตัว กะถือว่าโอเค ผลงานก็พอใช้ได้นะครับ ผมก็ได้ประมาณ 50 ตัว กะโอเคครับ พี่น้อง ผลงานก็ใช้ได้อยู่ ถือว่าพอใช้ได้ล่ะครับ ไป ดีกว่าฟาว ดีกว่าแห้ว กะบ่ต่ำๆ หรอกครับ กะสิประมาณ 7 โลละมื้อนี้ 6-7 โล โอเคครับพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ